พี่น้องสิพามาเบิ่ง มะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงพี่น้อง น้ำดอกไม้สีม่วงพันธุ์แท้มันเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำหนักลูกนี่ เป็นกิโลเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งจากตรงนี้คือยังมันบ่ใหญ่นี่เด้อพี่น้อง แต่มันก็หน่วยใหญ่อยู่ ที่มันอยู่ในร่มใต้เงาใบแบบนี้มันมันสิบ่ม่วงเด้อพี่น้องมันสิออกเขียวๆนะ น้ำดอกไม้สีม่วงของแท้ มันต้องเป็นสีม่วงๆแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ รูปร่างลักษณะ ของน้ำดอกไม้สีม่วงนี่สิคล้ายๆกัน คล้ายๆกันกับไอ้ แดงจักรพรรดิเด้อพี่น้องเด้อ ม่วงแดงจักรพรรดิ แต่แดงจักรพรรดิ ข้อแตกต่างก็คือน้ำดอกไม้สีม่วงมันที่ออกสีม่วงแบบนี้แหละพี่น้องออกม่วงๆเข้มๆแบบนี้ ยิ่งโดนแดดยิ่งม่วงงามเด้อพี่น้องเด้อ แต่แดงจักรพรรดิสิออกแดงๆแดงๆส้มๆพี่น้องออกแดงๆส้มๆแต่น้ำดอกไม้สีม่วงนี่สิเป็นม่วงๆให้เห็นจังซี่ล่ะครับ ยิ่งโดนแดดยิ่งสีงามเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามเลยล่ะ ลูกใหญ่พี่น้อง ต้นเตี้ย ที่ออกสีม่วงๆเด้อพี่น้องเด้อ บางคนก็สิเข้าใจว่า แดงจักรพรรดิ บ่แม่นน้ำดอกไม้สีม่วงดอก มันคล้ายๆกันพี่น้อง น้ำดอกไม้สีม่วงนี่มันสิเป็น ยิ่งโดนแดดยิ่งสีสีงามเด้อพี่น้องเด้อยิ่งสีม่วงสีงามแต่แดงจักรพรรดินี่สิเป็นออกสีส้มๆอันนี้มันบ่โดนแดดเด้อพี่น้องเด้อมันก็เลยเขียวๆ ลูกแต่ละลูกนี่ สิเกือบโลพุ่นล่ะกิโลขึ้นพี่น้องถ้าเกิดบำรุงดีๆนะงามๆนะ มีปุ๋ยมีน้ำเพียงพอนี่ งามเลย น้ำดอกไม้สีม่วงสิเป็นม่วงๆเลยล่ะพี่น้องสีม่วงเลย สิบ่เป็นสีแดงสีส้มคือยังแดงจักรพรรดิ แดงจักรพรรดินี่สิออกเป็น สีส้มๆแดงๆส้มๆพี่น้องลักษณะสีของลูก โดนแดดของแดงจักรพรรดิที่เป็นแบบนั้น แต่อันนี้เป็น น้ำดอกไม้สีม่วงพี่น้อง ก็เลยเป็นสีม่วงบ่มีสีอื่นเลยล่ะ สิออกเขียวๆม่วงๆสิยิ่งโดนแดดสียิ่งงามเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งที่ฝั่งที่บ่โดนแดดสีเขียวๆแบบนี้ ฝั่งที่โดนแดดสิเป็นสีม่วงงามเลยล่ะ ม่วงเต็มเต็มโตเลยพี่น้องนะ นี่คือลักษณะของน้ำดอกไม้สีม่วง บางคนก็สิว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกัน บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เขาปรับปรุงสายพันธุ์มาให้เป็นแบบนี้ครับ เม็ดเล็ก เนื้อหลายบ่มีเสี้ยน รสชาติก็ใกล้เคียงกันกับ น้ำดอกไม้สีทอง แต่ว่าบ่ใช่เลยซะทีเดียวเด้อพี่น้องเด้อ น้ำดอกไม้สีทองนี่สิรสชาติหวานหอมนี่พี่น้อง แต่น้ำดอกไม้สีม่วงนี่สิเป็น รสชาติ กะหวานคือกันพี่น้องหวานอมเปรี้ยวนิดๆออกไปค่อนข้างสิหวานมากกว่าถ้าเกิดอมเปรี้ยว มันก็จะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็สิมักแบบหวานอมเปรี้ยวแต่อันนี้สิออกหวานเลย สุกสุกสิหวาน แต่ก็สิมีกลิ่น กลิ่นบ่หอม แบบน้ำดอกไม้สีทองพี่น้องหอมอยู่แต่ว่าหอมแบบคนละแบบ อันนี้บางคนก็สิว่าหอมแบบ ขิวๆบางคนเนาะครับบางคนก็สิว่าโอ้หอมแซ่บอยู่คือกันคล้ายๆกัน บางคนก็สิบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเอาไปลองปลูกเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ลูกหนึ่งก็เป็นกิโลกิโลอะพี่น้อง ต่ำนะ ต้นบ่ใหญ่บ่สูงเด้อพี่น้องนะ ต้นนี้ก็อายุก็ประมาณ ต้นนี้ปลูกมาได้สามปีสี่ปีแล้วพี่น้อง ต้นบ่ใหญ่เด้นี่ เพราะเป็นพุ่มแต่ว่าลูกดกอยู่ โอ้ปลูกไว้หลังบ้านครับพี่น้อง จริงๆแล้วที่แรกอะว่า ว่าจะปลูกไว้หน้าบ้านแต่เราบ่มีหน้าบ้านหน้าบ้านมันติดทางไว้พี่น้อง เพราะว่ามัน รูปลักษณ์รูปร่างลักษณะมันสวยงาม เราสามารถปลูกปลูกประดับหน้าบ้านได้โชว์หน้าบ้านได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แบบสวยสวยงามเลยเด้ ก็สิ อยากแนะนำอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อพี่น้องไอ้ ที่ปลูกกินแซ่บสวยงามลูกใหญ่ ก็คือ ไอ้ งาช้างแดงพี่น้อง พันธุ์งาช้างแดง ก็งามคือกันเด้อพี่น้องปลูกโชว์ปลูก กินแซ่บกินสวยกินงามได้คือกัน สวยงามคือกันงาช้างแดงแต่ว่าหน่วยสิใหญ่ๆ ยาวๆแล้วก็ออกแดงเลยล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็กำลังติดลูกครับ ก็บ่หลายเป็นติดลูกปีแรกครับปลูกไว้สามปีงาช้างแดงกัน แต่ก็งาม งามแฮงอยู่พี่น้องงาช้างแดง พี่น้อง ปีนี้ทรงบ่ดกปานใด เอามาฝากพี่ฝากน้องกันเนาะ อันนี้ซื้อต้นพันธุ์มาจากนนทบุรีพี่น้อง นี่พื้นที่หนองบัวลำภูเด้อเอามาปลูก ก็งามคือกันพี่น้อง ลูกใหญ่ลูกดกคือกัน ทนต่อโรคคือกัน บ่มีแมงเจาะต้นเลยพี่น้อง ต้นบ่ได้ใหญ่สามปีสี่ปีพี่น้อง ติดลูกแล้ว ติดผลแล้ว ตอนซื้อต้นพันธุ์มาที่แรกอ่ะ ต้นหนึ่งอ่ะเจ็ดร้อยพี่น้อง ตอนที่ รู้จักที่แรกนะ แต่สี่ปีที่แล้ว ศึกษามาอยู่สองปีว่ามันน่าสนใจเท่าใดก็เลย เลยลองเบิ่ง เอา ลองซื้อมาปลูกจากต้นหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าก็ต้นราคานี่ ต้นพันธุ์ราคานี่เขาก็ ประกันให้พร้อม บ่แม่นพันธุ์แท้ เคลมฟรีได้อีกสามต้น ตาย เคลมฟรีได้อีกสามต้นพี่น้อง ก็จะรับประกัน รับประกันให้ปานนั้นแหละ ถือแดดนี่สี สีงามเด้อพี่น้องเด้อ แม่งถือแดดนี่สีนี่ อู้ งามเลยเด้อ ฝั่งหนึ่งม่วง ฝั่งหนึ่งเขียวมันจะเป็น ไฮไลท์ได้อย่างสวยงามเลย มันสีออกสีม่วงๆเด้อพี่น้องเด้อ รูปร่างลักษณะของผลนี่คือกันเลยกับแดงจักรพรรดิ ขนาดก็คือกันพี่น้อง ขนาดก็ประมาณเดียวกันกับแดงจักรพรรดิ แต่แดงจักรพรรดิสิออกแดง สีแดงแดงส้มๆ แต่น้ำดอกไม้สีม่วงนี่สิเป็นสีม่วงม่วงพี่น้อง อันนี้อยู่ใต้ใบพี่น้อง บ่ม่วง บ่ถึกแดด ลูกหนึ่งลูกหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง ใหญ่ เต็มไม้เต็มมือ รสชาติก็หวาน หอมนิดๆพี่น้อง หอมก็บ่ นั่นแหละถ้าหวาน เรื่องหวานนี่โดดเลยล่ะ โดดลงมาเลยประมาณสิบสี่บิต สิบห้าบิตพุ่นล่ะ ยิ่งถึกแดดยิ่งสีม่วงงามเลย ขนาดหน่วยบ่งามเลยนี่พี่น้อง เป็นหยังบ่ ว่ามันบ่ดก หน่วยบ่งามก็เลยบ่ตัดออกพี่น้อง แบบ เฮ็ดให้มันถึกแดดก่อนจั่งสิงาม บ่ดกก็เลยบ่ตัดบ่เก็บออกพี่น้อง ปล่อยมันไปตาม อันนี้มัน เพราะว่ามัน มันบ่ดกเนาะ คันปีที่มันดกๆอะ ปีที่แล้วอะดกแฮงพี่น้อง ดกจนต้นบ่ใหญ่เลยล่ะ จนงากองจนหมูบลง เป็นพุ่มลงเลยเด้อพี่น้อง ตอนที่มันดกๆปี ปีที่แล้วนะ ก็ได้เก็บหมากบ่งามหมากงอหมากอิหยังมันออก แต่ปีนี้มันบ่ดกนี่ได้ส่ำเห็นนี่ล่ะ ก็เลยบ่เก็บบ่นั่นมันปล่อยเลย งามดีพี่น้อง ผู้ใดมักสวยมักงามมักประดับปลูกโชว์หน้าบ้าน ผู้ใดมีหน้าบ้านเด้อสำหรับคนที่มีพื้นที่หน้าบ้าน นี่มันบ่มีพี่น้องก็เลย มาปลูกหลังบ้าน ปลูกโชว์หลังบ้านผู้ใดอยากเห็นก็ยังย่างมาเบิ่งเอา งามพี่น้อง แนะนำสำหรับ ผู้ใดมักปลูกบักม่วงนะพี่น้องเด้อ อาจสิว่าพืชเศรษฐกิจอิหยังมากมายคือจั่งของเขาดอก ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง สวยๆเลย หน่วยใหญ่พี่น้อง แต่สะอ่อน งาม ลักษณะผล มันให้ไหลสีให้เบิ่งพี่น้อง ฝั่งที่บ่ถูกแดดสีเขียวๆ ฝั่งที่ถูกแดดสีม่วงๆพี่น้อง ถ้าเกิดมีเวลาตกแต่งพุ่มดีๆนี่โอ้งามเลย แนะนำเลยพี่น้องเดี๋ยว คลิปหน้าสิพาไปเบิ่ง เอ่อ งาช้างแดงเด้อพี่น้องเด้องาช้างแดง คลิปนี้เบิ่งดอกไม้สีม่วงก่อน อืม ดูไงพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอามาฝากกันแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจั่งไปเบิ่ง งาช้างแดงพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ